สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับและผู้ที่หลงเข้ามาดูนะครับ วันนี้พามาดูต้น กระท่อมกายของเรานะครับที่ได้ทำการขุดย้ายมาเมื่อวันนั้น วันนี้ก็ผ่านมา18วันนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลยว่าสภาพเป็นยังไงครับ นี่ครับ ผมไม่ได้ตัดยอดทิ้งนะครับเพื่อนๆเหลือยอดเอาไว้ นี่ครับใบก็หลุดไปเยอะ เยอะมากนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับมันเหี่ยวครับผมก็เลยเด็ดออก นี่นะครับเพื่อนๆ18วัน ผมจะทดลองดูว่ามันจะ ใบมันจะร่วงไหมหรือว่ามันจะตายไหม ตรงนี้มัน โดนแดดค่อนข้างจัดมากครับเพื่อนๆ แต่ช่วง แรกๆนี้ช่วงอาทิตย์แรกๆนี้ คือใบเหี่ยว เฉามากเลยนะครับเหมือนจะต้นจะตายเลยนะครับเพื่อนๆ ใบตกหมดเลยนะครับ แต่พอมาตอนเช้ามันก็ตั้งสดชื่น นะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นปกติเป็นช่วงสักอาทิตย์แรกนี้บือเหี่ยวแบบ ต้นจะตายเลยครับ อันนี้ผ่านมาแล้ว18วันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูลักษณะใบนะครับ นี่ครับ ใบเขามีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นต้น ที่มันเกิดขึ้นมาจาก มันอยู่บริเวณใต้ต้นของต้นใหญ่ครับต้นแม่อายุ40ปีครับเพื่อนๆแล้วก็มันมีต้นเนี้ย เกิดขึ้นมา ผมก็เลยไปขุดมานะครับขุดย้ายมา เจ้าของเขาบอกว่าเป็น กระท่อมกายครับเขาเรียกว่ากระท่อมกาย ดูลำต้นของเขาครับ นี่ครับลำต้น ตอนแรกนี่กิ่งก้านเขาจะเยอะมากเลยนะครับ แทงซ้ายขวาแล้วก็ ใบของเขานี่จะออกแบบว่าเต็มกิ่งเลยนะครับ กิ่งหนึ่งมีประมาณ20ใบนะครับเพื่อนๆ20 ถึง 24เลยนะครับ 5-6 คู่ครับเพื่อนๆ เฮ้ยไม่ใช่ดิเกิน ประมาณ 99 คู่ 10 คู่ประมาณเนี้ยแล้วแต่บางกิ่ง คือใบเยอะจริงๆ อันนี้เป็นรอย ที่ เขาหักยอดไปนะครับ เนี่ยเป็นรอยแตก ต้นมันสูงเลยเขา เลยตัดยอดไปครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วมันก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา แต่ผมว่าเดี๋ยวจะตัดดีกว่าแล้วก็เสียบใหม่ เดี๋ยวรอให้ครบ1 เดือนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ใบมันผมทดลอง กินดูแล้วก็กินได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันจะขม ขมออกเปรี้ยวๆครับ รสชาติมันก็จะออกแปลงๆไปนิดนึงนะครับ มันจะเป็นรสชาติแบบเฉพาะของเขาครับไม่เหมือนกับกระท่อมทั่วไป ใบเขาไม่มีขนนะครับเพื่อนๆ นี่หลังใบเขาไม่มีขนนะครับ สังเกตดูว่ามันจะไม่มีขนนะครับเพื่อนๆ แต่ใบช่วงที่อยู่ข้างล่างนะครับที่ตามกิ่งข้างล่างๆใบ จะออกกลมๆนะครับไม่ได้แหลมแบบนี้ พอข้างบนปลายเนี่ยสังเกตดูว่าจะเหมือนใบกระท่อมมากขึ้นนะครับ ยิ่งข้างบนยอดสุดเลยจะยิ่งเหมือนกระท่อมมากครับ นี่ ยอดข้างบนจะเหมือนกระท่อมมาก แต่ผมว่าเสียบยอดใหม่น่าจะดีกว่านะครับ ผมว่าจะตัดให้เหลือสัก ประมาณนี้พอ เดี๋ยวต่ำหน่อยก็ได้ แล้วก็หายอดพันธุ์ดีมาเสียบครับ เอายอดพันธุ์ปทุมของเรามันเสียบ นี่ครับตอนนี้ลงดินไปประมาณ3อาทิตย์เช่นกันครับตอนเนี้ย ลงก่อนต้นใหญ่ที่ขุดมาแป๊บเดียวครับไม่กี่วันประมาณ 3-4 วัน ครับ ใบปทุมแท้นะครับอันนี้ มาดูตอเล็กกันบ้างครับ นี่อันนี้เป็นเสียบ ใช้ข้อตาเสียบครับ ใช้ข้อตาเสียบ ใบก็สวยงามดีนะครับ ข้อตามันก็ไปงามดีนะครับเพื่อนๆแต่มันจะโตช้าหน่อยแค่นั้นเอง อันนี้ก็เช่นกันครับ นี่อันนี้ ใช้เป็นข้อตาเหมือนกันครับ อันนี้ก็เช่นกัน นี่ก็ข้อตาเช่นกันครับ นี่ใบเขาก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เสียบพร้อมกันหมดเลยนะครับเพื่อนๆยอดทั้ง3อันนี้คือเสียบพร้อมกันหมดเลยนะครับ คิดดูครับอันนี้มันจะโตทัน ยอดอยู่แล้วครับ ไอตัวที่เสียบใช้ยอดเสียบนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่ใบเขาก็จะใหญ่กว่า อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะใช้ยอดเสียบ ใช้ข้อตาไปเสียบไปปุ๊บใบเขาก็ออกมาแก่เลยนะครับไม่ได้เป็นใบอ่อนแบบ ที่มันเพิ่งแตกใหม่แต่อย่างใดนะครับ มันไม่ได้เหมือนแบบว่ากระท่อม เม็ดที่อายุน้อยๆอะไรแบบนั้นนะครับ นี่ก็กระทุ่ม ก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ครับขอบคุณมากๆครับ